ครับสวัสดียามเย็นครับวันนี้นะครับเป็นสูตรวิธีการขยายเชื้อนะครับจุลินทรีย์เบญจคุณ นะครับตรงนี้ที่ทางจะแคบหลังร้านนะครับก็นะครับกุจุลินทรีย์เบญจคุณจุลินทรีย์ก้อนนะครับตอนนี้ออกจำหน่ายเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งนะครับ สูตรชุดขยายเชื้อนะครับยังไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวต้องทำคลิปให้ดูเผื่อลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับนำไปขยายเชื้อตามสูตรนี้เลยนะครับสำหรับจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้คือก้อนที่เราไม่ได้จำหน่ายนะครับก็มันจะมีบุบบ้างเบี้ยวบ้าง อะไรแบบนี้ก็แยกเอาไว้ใช้งานเพราะเราต้องใช้เยอะนะครับเดี๋ยวนาข้าวอายุ20วันก็ต้องเอาไปใส่นาข้าวอีกเบญจคุณ นะครับนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับสีมันจะไม่ขาวเสมอไปเนี่ยมีสีเขียวก็มีนะครับพวกไมโครซาไตโคเดอร์มาหรือสีชมพูสีแดงนี่คือจุลินทรีย์พวกอาหารของมัน นะครับ ลูกจะเป็นแบบนี้นี่คือสำเร็จรูปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับก็บำรุง ต้นบำรุงใบบำรุงผลบำรุงรากและรักษารากนะครับเพิ่มแร่ธาตุ อาหารในดินและป้องกันเชื้อราอีกด้วยสำหรับตัวนี้นะครับนำไปใช้ในทางนาข้าวก็ นำไปใช้ย่อยสลายต่อฟางข้าวได้เลยตัวนี้นะครับก็ มาเอาก้อนเบญจคุณใส่ไปในถังน้ำนะครับหมักทิ้งไว้2วันนะครับหลังจากนั้นก็เอาน้ำไปใช้ที่นาข้าวได้เลยในช่วงไถกบฟาง นะครับหลังจากที่ไถกบแล้วนะครับเราก็เอาน้ำจุลินทรีย์ นะครับ ไปลดราดนะครับเพื่อย่อยสลายต่อฟางข้าวนะครับให้เป็นปุ๋ยต่อไปอีกเหมือนที่เราทำอย่างคราวที่แล้วนะครับใช้จุลินทรีย์จอมปลวกกับจุลินทรีย์เบญจคุณ นะครับหรือนะครับใช้เป็นอาหาร ให้ปลาบำบัดน้ำเสีย นะครับโดยโยนก้อนใส่บ่อปลานะครับให้ปลาตอดกินบำบัดน้ำเสียเช่นนะครับ1ตารางเมตรเราจะใช้ประมาณ 4-5 ก้อนนะครับ บ่อ 15-30 เมตรใช้ 450 ก้อนเลยเพราะบ่อใหญ่ นะครับจุลินทรีย์ที่ลงไปในบ่อนะครับจะช่วยย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุ นะครับที่อยู่ในบ่อนะครับกำจัดแก๊สไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับช่วยสร้างแผลตอนพืชนะครับนะครับปรับสภาพน้ำนะครับให้อยู่ อุดมสมบูรณ์นะครับ ให้เป็นอาหารปลาได้อันนี้บำบัดน้ำเสียไปฝังโคนต้นไม้ได้นะครับเพื่อให้ต้นพืชรากพืชนะครับดึงจุลินทรีย์ในก้อนนี้ไปเลี้ยงลำต้นได้ไปฝังโคนต้นไม้ นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาขยายเชื้อจุลินทรีย์เบญจคุณการวัตถุดิบ นะครับตรงหน้าที่เราเห็นเลยอันนี้จะเป็นขนาดถัง20 ลิตรก็คืออันนี้คือทำให้เพื่อนดู นะครับทำให้เพื่อนดูก็ น้ำเปล่านะครับเป็นน้ำสะอาดนะครับใส่ไปแล้วนะครับเกือบเต็มนี่เรากะเอาเลยช่วงบนเอาไว้1ฝ่ามือนะครับ เห็นไหมครับนี่คือน้ำเปล่าน้ำสะอาดใครจะขยายด้วยน้ำมะพร้าวเทียมก็ได้น้ำมะพร้าวแท้ก็ได้น้ำเปล่าก็ได้น้ำเสาข้าวได้ทุกน้ำนะครับวัตถุดิบต่อมาก็จะเป็นลำละเอียดหรือลำหยาบได้อันนี้คือลำหยาบนี่นะครับสั่งซื้อมาเลย นะครับลำหยาบใช้ได้เหมือนกันลำละเอียดลำหยาบใช้ได้ไนโตรเจนนะครับ อาหารของจุลินทรีย์นะครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลกรัมน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายอ้อยธรรมชาติหวาน 100% ไม่มีสารอะไรเจือปน ครับเราสายเรา4 ปีนี้สำหรับการทำจุลินทรีย์นะครับเราจะไม่ใช้กากน้ำตาลสายของเราไม่เอากากน้ำตาลมาใช้ ครับกากน้ำตาลมีความหวานน้อยมีความหนืดเหนียวนะครับ มีสารทาสารฟอกสีสารตกค้างจากโรงงานผลิตน้ำตาลเห็นไหมครับเวลากากน้ำตาลมันจะดำมันจะมียืดยืดหนืดหวานน้อยด้วยนะครับ เอามาทำปุ๋ยหมักเอามาอะไรมันต้องขับสารทาออกโน่นนี่นั่น นะครับแต่อันนี้น้ำตาลทรายอ้อยน้ำตาลทรายแดงอะไรอย่างนี้ครับเป็นน้ำตาล 100% นะครับหอมหวานไม่ผ่านการฟอกสีนะครับอินทรีย์ 100% นะครับวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นจุลินทรีย์นี้บาคาเกนบีคาเกนนะครับเป็นลสโตบาซิลัสก็มี นะครับจุลินทรีย์นี้นะครับนี่นะครับเราใช้1ขวดนะครับแล้วก็ตัวเสริมของเราก็จะมีจุลินทรีย์ BS นะครับบาซิลัสแบคทีเรียบาซิลัสตัวนี้นะครับ นี่นะครับเอามา600มิล นะครับในใบขยายเชื้อนะครับที่เรา พิมพ์ไปให้ลูกค้านะครับเราจะใช้ นมเปรี้ยวนะครับเราจะไม่ได้เขียนจุลินทรีย์บาซิลัสถ้าเกิดสมาชิกท่านใดลูกค้าท่านใดสั่งก้อนเบญจคุณเราไป ในการขยายเชื้อนะครับถ้ามีจุลินทรีย์บาซิลัส นะครับสามารถเอามาใส่เพิ่มได้600มิลหรือ1แก้วน้ำ ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์บาซิลัสนะครับการขยายเบญจคุณใช้นมเปรี้ยวอย่างเดียวได้นะครับแต่ของเรามีบาซิลัส BS ตัวนี้ด้วยนะครับ เราก็เลยเอามาด้วยก็คือจะได้บาซิลัสตัวนี้กับตัวนี้นะครับในนมเปรี้ยวเบสโตบาซิลัสนะครับจะ ไม่แข็งแรงไม่แกร่งเหมือนจุลินทรีย์บาซิลัสตัวนี้ตัวนี้จะแข็งแรงเก่งทนความร้อนได้นะครับเราใช้ทั้งคู่เลยวันนี้เอามาทั้งคู่เลยนมเปรี้ยวบาซิลัส600มิลจุลินทรีย์เบญจคุณเราใช้4ก้อนนะครับก้อนขนาดนี้เราจะไม่ปั้นก้อนใหญ่ นะครับถ้าเราทำก้อนใหญ่เกินไปนะครับจุลินทรีย์ทำงานช้านะครับ ถ้าเราปั้นก้อนเล็กเกินไปก็คือเล็กกว่านี้เล็กเป็นลูกกระสุนธาตุอาหารจุลินทรีย์น้อยเวลาปั้นหนักกลางๆแบบนี้ การปั้นของเราที่เราพูดวันนี้คือของเราของใครเป็นยังไงเราไม่รู้แต่เราพูดในสิ่งที่เราทำนะครับเราปั้นเท่านี้เนี่ย1ขีด1กรัม นะครับกำลังดี เบญจคุณนะครับ เราจะใส่ไป3ก้อนก็ได้หรือ4ก้อนก็ได้ เพื่อนๆท่านใดจะโยนใส่ไปทั้งลูกเลยก็ได้ หรือใครจะทุบก็ได้เอาค้อนทุบ ใส่ลงไปได้เหมือนกันได้2แบบ แต่วันนี้เราเอาค้อนมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทุบใส่เราชอบทุบนะครับ อันดับแรกวิธีการขยายเชื้อจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ ที่มีประโยชน์มากนะครับ ชุดขยายเชื้ออันนี้นะครับนำไปรดพืชผัก ผักกินใบผักกินก้านหรืออะไรก็ตามนะครับ มันจะงามมากจากลูกค้าฉะเชิงเทราที่นำไปขยายเชื้อ นะครับ พืชผักกรอบหวานอร่อยนะครับ ต่อไปนะครับ น้ำนะครับใส่ไปเกือบเต็มก็ประมาณ 17-18 ลิตรนะครับ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงเลยก่อนเลย น้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารของจุลินทรีย์เอาไป1 กิโลกรัม ใส่ไปหอมเนี่ยขนาดเราเปิดถุงมายังหอมเลยนะครับ นะครับหอมเลยเทแล้วหอมเลยนะครับ จากนั้นยังไม่ต้องคนก็ได้เดี๋ยวคนพร้อมกันใส่ลำละเอียดลงไปลำละเอียดหรือลำหยาบเราจะใช้1กิโลก็ได้หรือครึ่งกิโลก็ได้แล้วอาจารย์ใส่ครึ่งกิโล พอหอมปากหอมคอ ใส่ไป นี่คือลำหยาบนะครับ นี่มีกระสอบปกิตัดอยู่นะครับต่อไปเมื่อใส่แล้วเราทำการคน คนก่อนนะครับคนให้ลำละลายกับน้ำตาล คนให้เข้ากันนะครับ นะครับ นี่คือการขยายเชื้อจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ น้ำเราจะใส่น้อยกว่านี้หน่อยก็ได้ครับอันนี้ใส่มาเยอะหน่อย ถังมันก็จะเลอะแบบนี้นะครับถังเก่าล้างไม่ออกนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับทำอะไรไม่ต้องซีเรียส ครับคนให้ลำกับน้ำตาลทรายแดงน้ำเข้ากันนะครับ จุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ ใน1ก้อนจะมีจุลินทรีย์อยู่5ตัวเลยนะครับเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์จากดินรากข้าวนะครับ จุลินทรีย์จากดินขุยไผ่นะครับ จุลินทรีย์จากดินจาวปวกนะครับ จุลินทรีย์จากเลสโตบาซิลัสนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์จากแป้งลูกหมากนะครับ เนี่ยมี5จุลินทรีย์ นะครับ เวลาเราเอาไปฝังที่โคนต้นพืชนะครับ เดี๋ยว พืชมันสามารถดึงจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับ ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้านบำรุงดินได้อีกเยอะนะครับ นี่คือประโยชน์ของจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ คนพักหนึ่งนะครับ พอก่อนนะครับเดี๋ยวคนอีกลำหยาบหรือลำละเอียดได้เหมือนกัน ต่อไปนะครับ ใส่นมเปรี้ยวนะครับเลสโตบาซิลัสไปก่อน ต่อไปใส่จุลินทรีย์บาซิลัสของเรา BS นะครับตัวนี้เก่งขายดีด้วยนะครับ ตัวนี้กำจัดเชื้อราแบคทีเรียพืช ทนความร้อนทนกรดทนด่างทนสารปฏิชีวนะใส่ไป บาซิลัสนะใครไม่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าใครมีก็ใส่ไว้ มันก็จะทำงานเดินเชื้อไวนะครับเนี่ยเก็บรายละเอียดหมดสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อไปก้อนเบญจคุณเพื่อนท่านอาจจะใส่ไปทั้งลูกก็ได้ หรือเราจะทุบก็ได้ นะครับเดี๋ยวจะทุบนะครับ นี่นะครับทุบแล้วนี่นะครับเป็นแบบนี้ นะครับข้างในเป็นสีชมพูเห็นไหม จุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เห็นไหมครับมันจะหลบอยู่ด้านในด้านนอกสีขาวจะเป็นสปอร์นะครับนี่สวยงามเลยทุบนะครับทุบเลย นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับจุลินทรีย์ก้อนเบญจคุณที่ถูกต้องถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเห็นไหมครับสีแดงๆสีชมพูเนี่ย จุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศมันจะหลบอยู่ด้านใน นะครับทุบไป โอ้กระเด็นแหละนี่นะครับ นี่นะครับทุบแบบนี้ก็ได้นะครับใส่ถังหรือใครใส่ทั้งก้อนก็ได้แต่แนะนำทุบดีกว่านะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับนี่คือจุลินทรีย์เบญจคุณของเรานะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงาม นะครับ เดินเชื้อขาวข้างในนะครับครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้านใน นะครับนี่คือนะครับก็ทุบแล้วก็เราก็จะให้ละเอียดหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ละเอียดอีกหน่อยหนึ่งก็ได้หรือใครจะทุบมีเวลาทุบก็ทุบป่นไปเลย เนี่ยเราทุบให้มันแยกแค่นี้พอ พอแล้วนะครับ หรือใครไม่ทุบก็ใส่ไปทั้งก้อนเลยนะครับแต่ถ้าให้เลือกทุบดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้แตกมันจะได้เดินเชื้อได้ดีแล้วก็กำใส่ไปเลยนะครับกำใส่ไปแบบนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจุลินทรีย์มันก็จะขยายตัวทำงานนะครับลงถังไปแล้ว นี่นะครับ ใส่ไป ไม่น่าเชื่อนะครับสิ่งที่เรานั่งปั้น นะครับออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ทำเองนะครับ ทำเองชื่นชมนะครับมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับจุลินทรีย์เบญจคุณ ใส่ไปเก็บให้หมดนะครับ ใช้4ก้อนหรือใครจะใช้3ก็ได้นะครับใช้มากก็ดีนะครับมันจุลินทรีย์เยอะดีนะครับ พอนะครับหลังจากนั้นเมื่อใส่ก้อนจุลินทรีย์ไปแล้วนะครับเราก็จะหมัก แล้วไม่ใช่ครับเราก็จะคนถังคนให้เข้ากัน นะครับแนะนำให้ทุบดีกว่าใส่เป็นก้อนนะครับการทุบมันก็จะแตกแยกออกจากกันมันจะได้ทำงานเดินเชื้อดีหน่อยนะครับ ถ้าการที่เราใส่ไปเป็นก้อนเลยกับการทุบอาจารย์แนะนำให้ทุบนะครับ ทุบแล้วใส่ไปเลยนะครับมันได้กระจายตัวมันได้ ทำงานได้ดีนะครับคนนะครับแล้วหมักไว้7วันนะครับก็จะมีฝ้าสีขาวขึ้นนะครับเราใช้การหมักจุลินทรีย์เบญจคุณ 7-15 วันพอลด เนี่ยนะครับบางทีเราเอาไปย่อยสลายตอซังข้าวได้เหมาะเลยนะครับ อัตราการใช้นะครับรดพืชนะครับ เริ่มต้นที่ 5 ช้อนแกงต่อน้ำ10 ลิตร หรือ 20 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรรดโคนต้นเลยนะครับ หรือฉีดพ่นก็ได้ 20 ซีซีนะครับต่อน้ำ1ลิตร หรือ 5 ช้อนแกงต่อน้ำ1ลิตร ใช้รดนะครับ ไม่ต้องซีเรียสการใช้มันไม่ใช่สารเคมีคุณไม่ต้องกลัวนะครับ งามนะครับ ขนาดต้องเคาะแสงจอปลวกรดเพียวๆเลยนะครับ งามเลยนะครับน้ำราดโคนต้นจบ การใช้แบบง่ายและได้ผล ใช้ช้าก็เห็นผลช้านะครับ จุลินทรีย์น้ำหมักใช้น้อยก็เห็นผลช้านะครับ ใช้เยอะก็เปลือง ใช้กลางๆดีกว่านะครับ อันนี้มันจะเป็นลำหยาบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ผงๆแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรใช้ได้นะครับ ลำละเอียดลำหยาบได้เหมือนกันนะครับ พอเราคนเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามผลการชุดขยายจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือไม่เท่าไหร่ก็จะหมดอีกแล้วนะครับ ต้องรอรอบหนึ่งรอรอบใหม่นะครับ เป็นชุดๆช่วงๆนะครับนะ จากนั้นเราก็ทำการปิดฝา นะครับหมักไว้7ถึงวันก็ได้ใช้งานได้เลยหรือ 15 วันใช้งานได้หมดนะครับ สามารถขยายต่อได้ขั้นตอนเดิมเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ สาระน่ารู้สั้นๆขอบคุณครับ